ของทีมตอนนี้เป็นไงบ้างครับ
ครับ ตอนนี้นักกีฬาทุกคนก็ มีความพร้อม มีความตั้งใจฝึกซ้อม มีความพร้อมที่จะแข่งขันนะครับ ยังเหลือเวลาอีก3อาทิตย์นะครับ จะเดินโค้งสุดท้ายนี้ก็จะเดินทางไปเก็บตัวฝึกซ้อมที่ ประเทศฝรั่งเศสนะครับ ในวันที่5นี้นะครับ จากเยอรมันไปฝรั่งเศสครับ ไป training camp 15วันครับผม
ไหมครับ
ถ้าถามว่าผลการฝึกซ้อมพอใจครับ พอใจซึ่งอยู่ที่นี่ อากาศดีเรามาปรับ สภาพอากาศกับที่เยอรมันก่อนเข้าฝรั่งเศสซึ่งอยู่ติดกันนะครับ ฝรั่ง ก็อยู่ เป็นอากาศที่ใกล้เคียงกันนะครับ ก็ถือว่า ดีมากนะครับ พอใจนักกีฬาไม่มีอาการบาดเจ็บมี การฝึกซ้อมเต็มที่นะครับ ได้พักผ่อนได้ฝึกซ้อมได้เต็มที่นะครับครับผม โค้งสุดท้ายอีก3อาทิตย์ โค้งสุดท้ายก็อีก3อาทิตย์ที่จะเข้าหมู่บ้านนักกีฬาที่โอลิมปิกที่ปารีสนะครับ ช่วงที่จะไป training camp ที่ฝรั่งเศสเราก็จะไป อาจจะได้ไปเห็นคู่ต่อสู้ ซึ่งมี15 ประเทศที่จะ training camp ด้วยกันนะครับ ก็ อาจจะได้ไปลงนวมได้ไป เล่นคู่ แล้วเราก็จะไปเพิ่มความเร็วตรงนั้นนะครับ เพิ่มความเร็วแล้วก็ จะระวังเรื่องอาการบาดเจ็บให้นักกีฬาทุกคนไม่
ได้แล้ว
เอา ยุไปยุไปเร็วขึ้นหน่อยยุ ยุเร็วขึ้นยุเร็วขึ้นยุเร็วขึ้น
ไม่ใช้ตัวเขียวๆอ่ะ เขียวมันช่วยได้เยอะกว่า เอาเรื่องเหลืองเลย
10 นาทีเอง
<laughs>